สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูเอทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้เรามาเจอกับครูเออีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเอจะมาสอนในวิชาพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วพอเด็กๆได้หนังสือเล่มนี้แล้ว ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 17 นะคะสำหรับวันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่องพุทธสาวกชาดกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนเนื้อหาในหน้าที่ 17 กันได้เลยค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 17 แล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องพุทธสาวกชาดกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดู Mind Map นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เราจะเรียนทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่ 1 เรื่องพุทธสาวก เรื่องสามเณรบัณฑิตนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 2 คือ ชาดกนะคะ และเรื่องที่ 3 คือพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะสำหรับทั้ง 3 เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องแรกกันนะคะ เรื่องพุทธสาวกนะคะ ของสามเณรบัณฑิตนั่นเอง เด็กๆพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนในหน้าต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 18 ได้เลยค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 18 แล้วนะคะ เด็กๆจะเจอกับรูปภาพนี้นะคะ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับหน้าที่ของชาวพุทธนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะกำลังทำอะไรคะกำลังทรงงานนะคะกำลังทำ ปฏิบัติเกี่ยวกับ ส่วนของชาวพุทธนั่นเองนะคะ คุณครูคนนี้เห็นไหมคะ เสื้อสีฟ้าๆเขาถามว่านักเรียนจะปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดีได้อย่างไร ถ้าเด็กๆจะปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดีได้ก็คือบุคคลก็คือผู้นับถือพระพุทธศาสนาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ถึงจะเป็นชาวพุทธที่ดีได้เนาะ เดี๋ยวตอนนี้ครูเอจะมาสอนเรื่องพุทธสาวกสามเณรบัณฑิตนะคะเดี๋ยวครูจะเล่าก่อนนะคะ ว่าสามเณรบัณฑิตเนี่ยเขาเป็นประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไงเนาะในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นั้นนะคะพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะบุคคลต่างๆมากมายที่ศึกษาสืบทอด พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะบุคคลนั้นเรียกว่าพุทธสาวกนะคะและพุทธสาวิกานะคะโดยมีพุทธสาวกท่านหนึ่งอายุยังน้อยแต่มีประวัติที่น่าสนใจคือสามเณรบัณฑิตนั่นเองนะคะ เด็กๆมาดูข้อ1ตรงนี้นะคะ พุทธสาวกหรือว่าสามเณรบัณฑิตนะคะก็คือ ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวพุทธนั่นเองเพื่อนำไปปฏิบัติตามโดยมีทั้งพุทธสาวก ที่แปลว่าผู้ชายและพุทธสาวิกาที่แปลว่าผู้หญิงนั่นเองนะคะในชั้นเรียนของนักเรียนนะคะก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของสามเณรบัณฑิตนะคะซึ่งเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอให้เด็กๆได้ดูเรื่องราวเกี่ยวกับสามเณรบัณฑิตนะคะให้เด็กๆดูหนังสือหน้าที่19นะคะและหน้าที่20นะคะควบคู่กับคลิปวิดีโอที่ครูจะให้ดูดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะพร้อมหรือยังคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
สามเณรบัณฑิต มาดูประวัติของสามเณรบัณฑิตกันนะครับ สามเณรบัณฑิต เดิมชื่อว่าบัณฑิต ซึ่งมารดาเป็นผู้ตั้งให้ เนื่องจากวันที่ท่านเกิด ทาสที่รับใช้อยู่ในบ้านกลายเป็นทาสที่มีความฉลาด เข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่าย มารดาของสามเณรบัณฑิตเป็นคนในตระกูลที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระสารีบุตร และได้เป็นอุปถากหรือผู้ดูแลบำรุงพระสงฆ์ของพระสารีบุตร บัณฑิตเป็นเด็กฉลาด ได้บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ7 ปี โดยบิดามารดานำไปฝากให้พระสารีบุตรเป็นผู้บวชให้ เมื่อสามเณรบัณฑิตบวชได้8 วันได้ออกบิณฑบาตในหมู่บ้านพร้อมกับพระสารีบุตร ขณะที่เดินทางจากวัดไปยังหมู่บ้าน สามเณรบัณฑิตเห็นชาวนาไขน้ำเข้านา เห็นช่างทำธนูกำลังดัดลูกธนู และเห็นช่างไม้กำลังถากไม้ให้โค้งเพื่อทำเกวียน จึงเกิดความสงสัยซักถามพระสารีบุตรว่า เขากำลังทำอะไร พระสารีบุตรจึงได้อธิบายให้ฟัง สามเณรบัณฑิตได้ฟังคำตอบ แล้วก็ฉุกคิดขึ้นในใจว่า น้ำไม่มีจิตใจ คนยังบังคับให้ไหลไปตามที่ต้องการได้ ลูกธนูไม่มีจิตใจ ช่างธนูก็ดัดให้มันตรงได้ ไม้ไม่มีจิตใจ ช่างไม้ก็ถากให้มันเกลี้ยง เป็นรูปเป็นร่างได้ แล้วคนเราที่มีจิตใจ ทำไมจึงฝึกตนให้บังคับจิตใจไม่ได้ จากนั้นสามเณรบัณฑิตจึงขออนุญาตพระสารีบุตรกลับกุฏิก่อน เพื่อกลับไปฝึกสมาธิจนรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเอง คุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่าง สามเณรบัณฑิตเป็นตัวอย่างของบุคคลที่ช่างสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว แล้วนำมาขบคิดจนเกิดปัญญานะครับ
ค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียน คลิปวิดีโอจากที่ครูเอให้ไปเรื่องสามเณรบัณฑิตไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดวิชาสังคมศึกษาขึ้นมานะคะ แล้วเขียนวันที่ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ เช่นเดิมนะคะครูเอให้เด็กๆเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดคัดให้สวยนะคะ พอเด็กๆเขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นใต้เหมือนเดิมนะคะ แล้วตามด้วยวิชาพระพุทธศาสนานะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะครูเอให้เขียนแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตที่เด็กๆได้เรียนไปนะคะว่าสามเณรบัณฑิตเนี่ยนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีของ มนุษย์อย่างไรนะคะครูเอยกตัวอย่างให้เช่น สามเณรบัณฑิตเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านใฝ่เรียนรู้นะคะครูก็เขียนมาแบบนี้ สามเณรบัณฑิตเป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านไหนอีก ให้เด็กเติมมาให้ครู2อันนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นะคะครูจะพูดให้ฟังนะคะว่าจากที่เด็กๆได้เรียนเรื่องสามเณรบัณฑิตไปแล้วนะคะ สามเณรบัณฑิตเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านไหนบ้างหนึ่งเลยก็คือใฝ่เรียนรู้ แล้วสามเณรบัณฑิตเป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านไหนอีกคะ สามเณรบัณฑิต รู้จักช่างสังเกตใช่ไหมคะเด็กๆก็เติมมาในช่องนี้นะคะ แล้วอันสุดท้ายใน mind map อันสุดท้ายสามเณรเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างไรอีกคะ สามเณรบัณฑิตเป็นแบบอย่างที่ดีคือมีความขยันหมั่นเพียรนั่นเองนะคะเอาครูใบ้ให้แล้วนะคะเติมมาให้คุณครูด้วยนะคะพอเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะให้ขีดเส้นใต้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะคะแล้วส่งมาให้ครูในไลน์กลุ่มนะคะเป็นอัลบั้มของตัวเองอย่าลืมนะคะทำงานเสร็จแล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆก็เรียนจบไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เรียนรู้เรื่องสามเณรบัณฑิตจบไปแล้ว ให้ได้ข้อคิดอะไรบ้าง ได้แบบอย่างที่ดีอะไรจากสามเณรบัณฑิตบ้าง โอ้ ได้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูเอก็มาสอนเรื่องสามเณรบัณฑิตเพียงเท่านี้นะคะสำหรับในคลิปหน้าในวิชาพระพุทธศาสนานะคะครูเอจะมาสอนในเรื่องของชาดกนะคะสำหรับวันนี้ครูเอต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ